ด้วย พระปิ่นทองหน้า เทวดา
เป็นไร
ส่วน นางแก้ว
อุ้ย
หน้าหมา ไปด่ามัน
ชี้ใคร
หน้าอะไรนะเพคะ
หน้าม้า
หน้าม้า
หน้าม้าไปด่ามัน
พี่
พี่เชื่อใจจ้ะ
เจ้าค่ะผมพี่
มันต้องจิตต้องแสบ
ช่วยเอามาสิ หมอแม่ หมอแม่
มีอะไรกับเชเหรอ บอกเชมาได้
หม่อมแม่เจ้าค่ะ
มีอะไรบอกเชมา
คือพระปิ่นทองให้น้องสองคนมาด่าหม่อมแม่เจ้าค่ะ
ด่าเชเหรอ ใจสั่น ด่าว่าอะไรบอกเชมา บอกมา
ด่าว่าพระปิ่นทองหน้าเทวดา ส่วนหม่อมแม่แก้ว
ปวก
หน้าม้าเจ้าค่ะ
นี่ ต้องนะ
จริง
ไม่จริง
ไม่จริง ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนหม่อมแม่
เหมือนปะ
ไม่เหมือนหม่อมแม่เหมือนหมาเจ้าค่ะ
มันจะตบปากฉีก
พระโทน ไม่เหมือนเลยเจ้าค่ะหม่อมแม่
ไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือนทั้งม้าทั้งหมาเลยเจ้าค่ะ
ดีมาก
ไม่เหมือน
เห็นไหมหม่อมแม่ไม่ได้เหมือนและอีกอย่างไม่ได้เหมือนม้าจ้ะ
เจ้าค่ะ
ม้ามันเสือกมาเหมือนหม่อมแม่เอง
ถูกเจ้าค่ะ
มันเลือกเกิดไม่ได้ไง ยีม้า ไปด่าบ้าง
โอ้ มันไปด่า
ทำตามเช เดี๋ยวเชบอกให้
เจ้าค่ะ ด่าว่าอะไรเจ้าค่ะ
เอ๋ย หม่อมแม่แก้ว หน้านางฟ้า ส่วน พระปิ่นทอง
โอ้โห หม่อมแม่จัดเต็มเลยเจ้าค่ะ
อย่างนี้เลยเอาแบบปิ่นทอง หน้า หมา ไป ด่ามาหน้าหมา
เจ้าค่ะ เอาเลยพี่ก้อย เอาเลย รู้พี่น้องกันทำได้อยู่แล้ว หม่อมพี่
เป็นไงบ้างจ๊ะ
คือ
ไปด่าดิ
ด่าเรียบร้อยเลยเจ้าค่ะ
เป็นตวัดไปค่ะ
แต่ว่า
ตวัดไป
หม่อมแม่แก้วให้มาด่าหม่อมพี่อะเจ้าค่ะ
ให้มาด่าหม่อมพี่
เจ้าค่ะ
ด่าว่าอะไรจ๊ะ
ให้มาด่าว่า โอ้ยหม่อมแม่แก้วหน้านางฟ้า
โอ้โห
ส่วนพระปิ่นทองหน้ากระต่ายเจ้าค่ะ
มันด่าอย่างนี้เหรอ โอ้โหเฮวแก้วมึงด่ากูอย่างนี้เหรอ
หน้าหมา
ด่ากูอย่างนี้
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ